ผมกับหมอกรวินทะเลาะกันจริงทะเลาะกันแรงมาก ต่อหน้าอันนี้พูดด้วยความสัตย์จริงต่อหน้าบอยสิริชัยและแอนอรดีเนาะ ประมาณตีสี่ ตีสี่ทุกอย่าง ตั้งแต่ช่วงหกโมงครึ่งทุกอย่างดำเนินกิจกรรมไปได้แบบทุกคน happy ending มาก ทุกคนแบบโน่นนี่นั่นอ่า เริ่ม อีบิวกับบ่ไหวอีบิวกับกับ อีบิวกับกับอ่าข่อยเลี้ยวข่อยบอยแอน กับหมอกรวิน ตีสี่พี่น้อง ฮอดตีสี่ บอกเรื่องคนอื่นบอกเรื่องโน่นนี่นั่นเรียบร้อย มาเข้าเรื่องของ เข้าเรื่องของตัวเองขอบคุณดาวครับขอบคุณดาวครับ มาเข้าเรื่องของตัวเองมาเนี่ย นางก็บอกว่าเออนางมีความหวังดีกับผมแบบนั้นแบบนี้ผมก็ไม่ได้ว่าหรอก ก็ไม่ได้ว่าก็ก็รับฟังนางที่จริงเป็นคนรับฟังนางรับฟังนางผมก็มีส่วนที่ไม่ดีเหมือนกันเพราะว่า ผมกับ อันนี้พูดถึงเรื่องหมอกรวินก่อน ด้วยความที่เราอยู่ร่วมกันมาโดน ด้วยความที่ผมกับหมอกรวินอยู่ด้วยกันมานานเราอยู่ด้วยกันตลอดเวลา กล้องชัดเกินไปนะโอ้ยบัก วิบักพนะเดี๋ยวเขาสิมาดาคุณบอยสิริชัยครับ หน้าสดครับ คุณบอยสิริชัยคุณนะอยู่ในเหตุการณ์นะคุณเป็นตัวตัวเปิดเลยนะคุณศูนย์ อ่ะ ต่อหน้าแอนอรดีน้องแอนน้องบอยต่อหน้าบอยกับแอน ด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันมานานพี่น้องด้วยความอยู่อยู่น้ำกันมาโดนบางอย่างเราก็ไม่เคยที่มานั่งพูดกันเลยเขาไม่เคยมานั่งบอกกันเลย ผมกับหมอกรวินไม่เคยมานั่งคุยกันเลยหลังๆมาเพราะว่า เรารู้สึกว่าเขาก็คงเหมือนผมอาจจะไม่ชอบสิ่งที่ในตัวเธอนะ แต่เขากับบอกให้กันฟังว่าเขาบ่มักเออเราไม่ชอบเพราะว่าอะไรเขาคิดเออเราเงียบเออเงียบเงียบไปมันก็ เออขี้เกียจมานั่งทะเลาะกันหรือ หรือว่าถ้าบอกกันแล้วมันจะทะเลาะกัน อันนี้ในความรู้สึกผมนะ ซึ่งผมก็เป็นแบบนั้นแล้วผมคิดว่าเขาก็เป็นแบบนั้น แต่พอได้พูดแต่พอได้พูดมันก็เลยแบบ มันก็เลยแบบว่าบุมบัมบุมบัมร่ำปั๊มตึมต่อหน้าแอนและบอยอรดีด้วยซ้ำซึ่งอยู่บ้านคนอื่น ผมพอผมรู้สึกว่า เออมันเริ่มแบบโน่นนี่ขึ้นแล้วผมก็เลยหนีกลับก่อนตอนตีสี่กว่าๆผมก็เลยหนีกลับขับรถกลับอืม ขับรถกลับผมก็มานอนอยู่บ้านคือบ้านพวกผมมันมีสองหลังติดกันมันมีสองหลังติดกันคอยกับมานอนบ้านอีกหลังหนึ่งแล้วกับโน่นนี่นะ แล้วก็ ช่วง ช่วงแบบ ต้องอ่านในข้อความอ่ะช่วงไปสายๆหรือบ่ายๆนางมีโทรศัพท์สามเครื่องนะ นางมีไล่สามอัน นางก็ไล่มาว่าฉันไม่เคยคิดจะบอกเลิกเธอนะที่เราคบกันมาสิบกว่าปีแต่ครั้งนี้ฉันขอยุติความสัมพันธ์เราจบกันจริงๆเหอะ เออเราจบกันจริงๆเหอะผมก็พิมพ์กลับว่าฉันโอเคนะเออฉันโอเค อืม เพราะว่าอยู่ด้วย อยู่ด้วยกันมานานผมอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นสำหรับเขาและเขาอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นสำหรับผมก็ได้ เขาก็เลยว่า เออผม ฉันโอเคนะนั่นก็พิมพ์มาอีกหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่นั่นก็บอกว่า อ่า เรื่องลูกเรื่องโน่นนี่นั่นปุ๊บปั๊บที่ฉันพูดแบบนั้นฉันไม่อยากเจอหน้าเธอผมก็เลยพิมพ์กลับไปบอกว่า ไม่เจอกูแน่นอนค่ะ แล้วผมก็บอกไล่น่ะนั่งไปเลยเพราะว่าผม ผมรู้แล้วว่าการต้องมานั่งโต้ตอบกันมันจะเป็นประสาท มันจะเป็นประสาทเพราะหมอกรวินเขารู้ว่าเขารู้ว่าผมนี่เป็นคนที่ ให้ความสำคัญกับกับลูกมากเนาะอันนี้ผมเล่าให้ฟังทีละอันนะทุกคนนะ เนาะ ก็ ก็ไม่มีอะไร ก็ไม่มีอะไร แล้วผมก็ไม่ได้นอนเลยก็รีบตื่นเช้าไปงานผู้การอ่ะเราไปงานผู้การนู่นนี่นั่นถามว่าเมาไหมเมาแห้งอ้วกตลอดเวลา อ้วกตลอดเวลาพี่น้องเมื่อวานเห็นงานเบรเลย คือ สาเหตุที่ทะเลาะกันอ่านางยกตัวอย่างมาว่า นางอ่ะมีความหวังดีกับผมนางไม่อยากให้ผมทำนั่นทำนี่หรือว่าแบบ เอ่อโน่นนี่ผมก็เลยไปแย่งว่าเวลาเธอทำฟิตเนสเธอทำโรงแรมฉันก็ไม่เคยว่าให้เธอ ฉันน่ะ support เธอตลอด เออเข้าไปดูช่วยด้วยซ้ำเออเห็นโรงแรมเธอก็ไม่ได้บอกเธอก็ไม่ได้ปรึกษาฉันเธออยากเห็นเธอก็เห็นแต่ทีฉันจะทำอะไรอย่างเงี้ยอาจจะฉันจะทำโรงพยาบาลอย่างเงี้ย คือผมผมจะทำโรงพยาบาล อันนี้พูดจริงๆเหมือนที่เล่าให้ฟังแต่ตอนนี้กำลังจะมันอยู่ในขั้นตอนที่แบบ ตอนนี้หุ้นส่วนผมซื้อที่ไปแล้วสามร้อยยี่สิบล้าน สามร้อยยี่สิบล้านสิบสิบกว่าไร่สิบสิบไร่อยู่ตรงข้ามมอขอเลยเส้นมาริวันตรงฮอปฮอปฮอปอินฮอปอินที่กำลังสร้างใหม่ ซื้อไปแล้วสามร้อยกว่าล้าน เนาะ โน่นนี่นั่นแกก็ลงทุนซื้อเองเลย อันนี้ต้องขอบคุณพี่หมอ หุ้นส่วนผมก็เป็นหมออีกอืม แกบอกว่าถ้าคุณโน้ตไม่ถ้าคุณโน้ตถ้าทำกับคุณโน้ตอ่ะแกถึงอยากจะทำ พี่น้องคนมีเงินสดอ่ะ เป็นหาหกร้อยนะเขาเป็นข่อยนะข่อยยู่ซื่อๆแต่แกน่ะเห็น แกน่ะดูบัญชีให้ผมมาขอบคุณสำหรับดาวครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ พี่ปลานะครับเดี๋ยวฟังผมก่อน แกดูบัญชีมาให้ผมและโรงพยาบาลที่ผมทำอยู่เนี่ย แกก็เป็นคนเอามาขายให้ผมฉะนั้นน่ะแกจะเห็น เห็นพัฒนาการทางธุรกิจของพวกผมอ่ะเพราะแกบริษัทแกมาดูบัญชีให้ผมเออแกเปิดบริษัทบัญชีด้วยอืมเป็นหมอด้วย ทำหลายอย่างเป็นเจ้าของโรงพยาบาลจิตเวชที่กรุงเทพด้วยอ่าแกก็เห็นผมมาแล้วแกก็เลยแกเลยชื่นชอบทัศนคติแบบเราการทำงานแบบเราแกก็เลยก็เลยได้มาหักกันได้มาหักกันแล้วก็ว่าถ้าคุณโน้ตไม่ทำผม ผมก็ไม่ทำเออแล้วก็ว่าถ้าถ้าทำกับคุณโน้ตอะผมทำอืม แล้วก็ โน่นนี่นั่นชัดแจงอืม อันนี้เนาะเหตุผลหนึ่ง คือหมอกรวินตอนนั้นน่ะผมก็เข้าใจความหวังดีของนางนั่นแหละนางว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งทำเลยอย่านั่นอย่านี่เลยแต่ผมเป็นคนที่มันคือความฝันของผมในการทำโรงพยาบาล ที่ไม่ใช่โรงพยาบาลศัลยกรรมเนาะ ผมอยากทำโรงพยาบาลรักษาผู้ป่วย เอกชนนี่แหละเหมือนโรงพยาบาลกรุงเทพอะไรนี่คือความฝันของผม เนาะเขาก็ทะเลาะกันเริ่ม บึ้มปั๊มบึ้มบั้มขึ้น ก็เลยจะเออ ทะเลาะกันอยู่บ้านคนอื่นมันเนี่ยก็เลยขี่รถเฝ้าขี่รถหนีกลับหนีกลับก่อน นั่นแหละก็เลยขี่รถหนีกลับ ผัดพ่อ มีคนส่งข้อความนั่งนั่งโพสขอบคุณดาวครับพี่วัดดี ส่งข้อความนั่งโพสตรงนี้ไม่ไม่เบิ่งว่ามันมันคืออย่างบอสหนึ่งสองสามสี่เพราะว่าเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันใน Facebook นะ ผมไม่ได้เป็นเพื่อนกันในใน Facebook กับหมอกรวินฉะนั้นผมจะไม่รู้เลยผมจะบ่หูเลยพี่น้องว่าเราเห็นอีหยังโพสจังใดผมไม่รู้ อืมผมก็เออตามนั้นพอเราไล่มาผมบอกว่า ฉันโอเคนะกับ กับการแยกทางกันเออฉันโอเคนะแต่ฉันกับแบบ แบบเออสงวนเรื่องลูกเลยบอกว่าพื้นที่บ้านของเราสองหลังเนี่ยฉันสงวนไว้ให้เป็นพื้นที่ของครอบครัวแล้วกันเราจะไม่เอาคนอื่นบุคคลที่สามเข้ามาบ้านเราอืมอันนี้คืออันนี้คือไล่คุยกันนะมาสี่หาบรรทัด เนาะ โอเคซึ่ง ซึ่ง พอนางคุยกับผมเสร็จปุ๊บ พอนางคุยกับผมเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวให้ดู นางโทรไปหา พอนางคุยกับผมเสร็จใช่ไหม พอนางคุยกับผมเสร็จปุ๊บ นางโทรไปหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สิบห้านาที สิบห้านาทีสามสิบเก้าวินาที พ่อรู้ไหมนางถึงโทรไปหาบิ๊ก เพราะนางก็รักบิ๊กเหมือนน้อง นางก็คิดว่าเอ้ยพวกพี่แบบหนึ่งสองสามสี่นางก็อยากเล่าให้น้องฟังเนาะ อยากเล่าให้น้องฟังว่ามันเกิดอีหยังขึ้น หนึ่งสองสามสี่โน่นนี่นั่นซึ่งเป็นคนแรกที่นางโทรไปหา คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อืม โอเคไหม มูเจ้าว่าต้องไปแบบ เป็นบ้าน้ำเพจว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นมือที่สองที่สามสู้เป็นบ้าที่กูถามเนี่ย เฮ้ย สู้เคยคิดที่แบบว่าจะคบอ่ะสมมติมึงมีเพื่อนมึงมีคบเป็นเพื่อนมึงจะไปมาผัวมูติกูถามเนี่ย มึงสิไปหลอกกินผัวมึงว่าโอ๊ยผัวมึงรอจังสันจังซี่มึงไปคบเขามึงจะไปหลอกเซิ่งเขาติมึงเป็นบ้าติมึงเคยคบคันแบบ แล้วไม่ต้องไปเชื่ออีป้าที่อยู่ต่างประเทศอีป้าเหนิงป้าหนังอีอะไรน่ะ มันทำอาชีพอะไร ไม่ได้อาชีพนี่หยัง มันทำอาชีพอะไร ไม่ต้องเข้าไปดูมันเราไม่ต้องไปสนใจคนแบบนี้เลยเพราะอะไรรู้ไหม ชีวิตมันมันก็บรอด มันหากินน้ำออนไลน์หาดาผู้นั้นหาดาผู้นี้ผู้นั้นผู้นี้โน่นนี่นั่น มันได้เงินจาก Facebook ไม่ต้องไปสนใจมันเลยจะไปสนใจมันทำไม อีเพจนั่นเพจนี่มันก็มาปั่น อันนี้ฟังจากปากข่อยเลยข่อยเบิ้งแล้ววันหมอกรวินโทรหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สิบห้านาทีสามสิบเก้าวิโทรไป เสียใจมากพูดเรื่องว่าเสียใจมากโน่นนี่นั่น ทำไมหมอกรวินเลือกที่โทรหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพราะเขาคือน้อง เขาคือน้องฮัก เขาคือน้องฮักน้องรัก เข้าใจไป อืม เข้าใจไปแบบนี้ เราไม่ต้องไปไอ้นี่เลยแล้วเขาก็ต้องไปแบบเอาจริงนะไม่อยากให้ไปแบบ เออจริงไม่ต้องมาส่งอะไรให้ผมแบบนี้นะเพจอีป้าเหนิงป้าหนางป้า